ครับนั่นน่ะพอดีเดินมาตะกี้เจอกบอีกอ่ะ ก็ตัวไม่ใหญ่มากครับ แต่ใช่สอนพิษตก สอนพิษสีใหม่สีเขียวเพิ่งไปถอยมาใหม่เดี๋ยวก็จะได้สอยใหม่แล้วปากฉีก ลองดูที่โดนไหม ไปแล้วไปแล้วครับนั่นนะ กระตุกเล่นกับมันนะครับ เดี๋ยวกระตุกเล่นกับมันก่อนอย่าเพิ่งเพิ่งรีบวัด พอเรากระตุกแน่แน่ใจแล้วก็วัดนะครับ วัดแบบเอ่อตายเลยก็ได้นะ อย่างเมื่อกี้ผมว่าตายเลยนะครับ เอ่อให้ดูว่าตายไม่ตายนะครับอ่าดูเอา โอ้เกือบตาย โอเคครับก็นี่ได้แล้ว หมดแล้วครับตรงนี้มีประมาณสามตัวก็ นะผมตกได้ตัวหนึ่งเอาผมก็เอาอีกตัวนึงตัวใหญ่ นี่ก็อีกตัวหนึ่งโอเคครับ ดูดีดใหญ่เลยโอเคครับกบยางสอนพิษ ตัวใหม่เนี่ยเอาปั๊บผมไม่จากตัวเก่า ตัวที่แล้วมันใช่ไม่ได้เนี่ยตัวนี้มาปั๊บใหม่ โอเคสุดยอดมากครับกบยางสอนพิษฝากดาไปซื้อเลยไม่ต้องรอ ไอ้เว้ยวันนี้ได้โคตรหลายคลิปเลย โอเคครับ ฝากดาไปซื้อเลย